ไม่เบิ่งว่ะ
ฮัลโหลป่องฟงฮัลโหลป่องฟง
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาคอใหญ่นะปลาคอใหญ่ของหัวหน้าเจิดไหมไป
บอ
ซ่อมเสาดิ
เอ้าใครอยู่ในรถ
ฟิโน
เปิดเพลง
อย่าเปิดเพลง
เออเอามานี่เอามานี่
อาโนสิเปิดเพลง
อย่าเพิ่งเปิด
อาโนสิเปิดเพลง
อะโนโยมแน่โน
ใจเย็นใจเย็นอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งเปิด สี
มันก็ต้องแบบนี้สิ
เออ
ฮัลโหลป่องฟงฮัลโหลป่องฟง
นี่อันนี้แม่บ้านครับอันนี้พ่อบ้านใจกล้า
มันแมนบ่เนี่ยเฮ้อแขกฉันอยู่เต็มบ้านฉันบ้านเมาแต่อีแซมนี่มันแมนบ่นี่
อ่ะ ก็ไปหาแขกไปไปพาไปหาแขกไป ไป พาย่างไปหาแขกไปเยี่ยมพาไปเยี่ยมแขกเลยปะ
พวกนี่ มันมาแบบเฮ้ย
ไปผมพาไปเยี่ยมแขกเนี่ย ไป
เป็นยาก
ไป
แต่มาสิไปใส่อีกเนี่ยบอกพระเอกฉันนะ
จี้ บอกว่าจะมาหนีละ
ดึงเลยเนาะอ่ะ
เอารถเก๋งที่ขึ้นเสียงได้ป่ะ
นิดเดียว
ไปไปพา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 ไปบนแขกก่อน
เฮ้ยไม่นิดเดียวหรอกเห็นสาวหน้าแล้ว
เออ เห็นเลย
<laughs> เห็นสาวหน้าแล้วมันไม่นิดเดียวหรอก
เขาจะเปิดเพลงแล้วนะ
ติดนิดเดียว
เปิดมาเลยแซม
ไปเฮ้า เต็มข้างหน้าเลยวะ กูปิดก่อน ไป
กลัวนี่แซม
ไป
เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งปลาคอใหญ่ก่อน
ใส่ สูบหลังใส่
แซมกลัวอะไรแซม
ฮะ
ไม่ใช่เป็นเพลงไม่ใช่มันเป็นเพลงสดเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้แต่
ใช่ไหม
แซมมัวแต่กลัว
ไอ้นั่นเขาไปหา ไม้พื้นตรงเขา
เอายังไปเลย แล้วตามตามแล้ว เอาโนบี
แซมเขาได้ติดเพลงลิขสิทธิ์เออมันแบ่งตอนแรกเหรียญมันจะขึ้นเต็มใช่ไหมสีเขียวอ่ะแต่ของนี่มันขึ้นครึ่งหนึ่งอ่ะ
ขึ้นขึ้น
มันบอกว่าแบ่งกัน
เออมันเป็นงั้นแหละ
โดนเพลงลิขสิทธิ์โด
มันต้องแบ่งแต่มันก็สร้างรายได้ได้เหมือนกัน
นั่นแหละแต่มันไม่ติดเหลือง
ติด เนี่ยคอยหมดเลย
โอ้ตรงนี้เหลือเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้ โห แซมกลัวครับแซมกลัว แซมกลัวด้านนี้เลยพี่น้อง เรามาก่อไฟครับ ขณะจะจะพยางนุ่ง สติกเกอร์เพิ่งได้เมื่อกี้ติดแล้วดิ โอ้ เอฟ ซี เอี่ยวด้วย
เหงื่อเยอะ
โอ้ยแซม
เจริญทรัพย์
สยบกลิ่นเหม็น
โอ้แซมวิ่ง
เอวลั่นทุ่ง
แซมวิ่งเพิ่งได้เมื่อกี้เองนะนี่
สลายคราบสยบกลิ่นเหม็นกระจายความหอมตลอดวันเวียมั่นใจใหม่
โอ้
Riz Excel Active Fresh
โอ้รถเก๋งนี่จัดเต็มเลย โอ้น้ำหอมหมี โอ้ เอฟ ซี เอี่ยวนะครับ เอฟ ซี เอี่ยว โอชาติเจริญทรัพย์มีสอง มีสองอันนี้เลย สองแบบเลย ที่เครื่องเสียงหมดเท่าไหร่นี่
สี่หมื่นครับ
โอ้จัดเต็มเลยบ่ โอ้มีหมวกด้วยโอ้เอาทุกอย่างเลย โอ้ โอ้เอี่ยวละทุ่งก็มีสองแบบนะพี่น้องนะ กลัวแค้นไปกินชาบูก่อไฟติดแล้วนะ แซมวิ่งว่าผมก่อไฟไม่ติดไม่ต้องเอาเมีย ผมก่อติดแล้วพี่น้อง เอา เขาไปไหนกันหมด ขาดโคโยตี้ครับ ตามหาโคโยตี้เลยพี่น้อง อ้าวตะบัวมาด้วยบ่ ทีมงานคนขับรถไมคโคร อ้าวเขาไปไหนกันเนี่ย เขาไปไหนกันหมดแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับบ้านหัวหน้าจรนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ